สวัสดีครับนะครับวันนี้ผมจะพามา แก้ข้อกังขานะครับที่ว่าเพื่อนๆถามมันเข้ามาว่า หนึ่งจุดเก้า สามารถทำรถรัวได้ไหม หนึ่งจุดเก้า สามารถวิ่งได้ไหมนะครับเดี๋ยววันนี้เราพาไปพบกับเพื่อนมอดนะครับหรือว่ามอดนภัสนั่นเองนะครับนะวันนี้เราก็มานั่งอยู่กับเพื่อนมอดนภัสหรือว่าประธานไม่เคยลำบากอย่าพาดีนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมาแก้แก้ข้อกังขากันนะครับที่ว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี หลายๆคนสงสัยกันเข้ามานะครับว่ารถ หนึ่งจุดเก้า สามารถทำรถรัวได้ไหมรถ หนึ่งจุดเก้า สามารถวิ่งได้ไหม รวนไกลๆจะมีปัญหาไหมนะครับแล้วก็ เนี่ยคือเรามาพบกับตามอดเลยนะครับ นี่ก็ไปเข้าวงการรถรัวมากี่ปีเพื่อน
นี่แบบทีวี
สี่ปีก็คือใช้เครื่องเดิมมาตลอด
เครื่องเดิมตลอด
แล้วคือระบบในห้องเครื่องนี่คือได้ได้ทำได้บ้างไหม
ไม่ได้ทำไรใช่แต่ตัวโบ
เทอร์โบหลูหนึ่ง
หัวจีด
แล้วก็หัวฉีด
มัน
ซึ่งก็คือได้เสียบโครงเสียบกลองได้ไหม
ตั้ง เสียบเสียบกลองดีวาด
เสียบกลองดีควาดดีควาดนี่ก็จะเป็นอาจารย์เอกคนจูนเนี่ยนะ
จ่ายจ่ายอาจารย์เอก
เพราะอาจารย์เอกนี่แกจะเข้าใจในหลายๆเรื่องนะเพราะ
รถจักรยานได้แบบนี้นะ
อ่าเพราะว่าแกเองแกเอากับรถรัวอยู่นะ
มัน
ซึ่งก็คือมันเวลาด้วน นักๆได้แบบนี้คือ ด้วนได้มันเหมือน
โดนได้มัน
แต่ว่ามันอาจจะว่าเหนื่อยกว่าสามพันนาที
เออเหนื่อยมากสักที
แล้วซึ่งก็คือเรื่องปัญหาเรื่องความร้อนความร้อนนี่เป็นเคยมีปัญหาไหม
เคยมีถ้าว่าถ้าเปล่าเรื่องน้ำมันนะ
อ๋อคือเราต้องขยันดูแลเรื่องน้ำนะ
จ่ายจ่าย
เพราะว่าเครื่องมันเล็กนี่นะรถนะแต่ว่าถูกนักๆเลยก็มีปัญหา
มัน ไม่มีปัญหาได้แบบ
นะนั่นเนี่ยก็คือ ตามนั้นเลยนะครับนี่ก็คือขาวๆนะครับนี่ก็จะเป็นคลิปเหลือแต่ว่าผมคลิปเปิดหัวนะครับ